สวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรคะ
Pulisco funghi.
จีโน่ โอ้โหดูเดินนี่เหมือนนักเลงเลยอะตัวใหญ่อ้วนมากเลยนะเธอ หาแม่ลูกมา วันนี้พี่มิกจะเป็นคนทำความสะอาดเห็ดนะคะ เดี๋ยวกุ๊กไก่จะมาช่วยทีหลัง จีโน่ไปช่วยป๊าป๊าไป ช่วยยุ่งกันเลย ป๊าป๊าทำอะไรอะลูกเคฟาบับปะ
Mm? Mm? Ciccione.
ทำไมหนูน่ารักอย่างเงี้ยลูกไหนให้มาม่าจุ๊บมา จุ๊บจุ๊บจุ๊บเลย หอมจุ้งเลยลูกชายแม่ ลูกหนุ่มจะออกข้างนอกเหรอคะ หอมชื่นใจ Un bacchino
Un bacino del che?
Da fungo.
Del Oh, ci sta, eh. Dove lo metto poi?
อ่ะ Aspetta. ดูพี่มิกทำความสะอาดเห็ดไปก่อนนะคะ <laughs> เดี๋ยวกุ๊กไก่มาช่วยทำทีหลัง
Il costiceri? Io credevo fosse fuori.
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันกับคลิปตัดขาเห็ดนะคะ นี่พี่มิกตัดได้2ดอกหูพี่มิกได้มานะเมื่อวานนะคะสวยๆทั้งนั้นเลยอะ นี่เป็นมีดแกะสลักของที่นี่นะคะ มันไม่คมเท่าของไทยเลยอะ เสียดายปีนี้กลับเมืองไทยไม่ได้ กะว่าจะซื้อมาสัก2 โหลเลยนะ แต่ก็ดีเหมือนกันนะมันไม่คม <laughs> เหมือนขูดมากกว่าตัดเลยอะ ตัดไม่ค่อยเข้า เช็ดกางเกงอีกแต่อ้วนเลย นี่ขนาดรับมาแล้วนะเนี่ย เวอร์ตัดซะเยอะเลย ดอกนี้ขาแบบ แข็งมากอะ Ma te ce l'hai anche tuo coltello, vai a prendere, vai. È meglio, si fa due.
Non so mica dove c'è da cercarlo. Madonna mia.
แก่แล้วไง
Oh, le caviglia sta bene.
No, è una quella parola, basta.
Amore, poco da fare. So che ci vuole qui la medicina. Ecco che ora ho capito perché tutti questi acciacchi. Ci vuole un bel bicchiere di whisky.
<laughs> Ah, non è un vino?
No, il vino l'ho bevuto, l'ho finito.
Ah,
Quello lo riapro stasera. È il whisky che mi ci vuole, amore. Ecco perché avevo tutti questi acciacchi. <laughs> Bel whisky scozzese. Tac!
no, perché sei vecchio, basta.
E passa tutti i mali. Vada, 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 vada. Non sto
Oi,
che.
chiacchierone, cerca anche quello coltello per i funghi.
Oh!
กูไข่ใช้ให้ไปหา มีด เขาเรียกอะไรมีดตัดขาเห็ดนะคะของพี่มิกอ่ะ ไม่ใช่
Ecco la medicina.
มาแย่งกันอยู่ได้เนี่ย
Guarda il bicchierone ho preso.
No, troppo.
Tanto non bevo una volta di tanto.
พี่มิกไม่ค่อยดื่มนะวิสกี้นี่นานๆทีนะคะ
Allora, qui cerchiamo il coso.
วันหยุดอะวันหยุดถึงจะดื่มนิดหน่อย ดูดอกนี้นะคะนี่พี่มิกได้มา ดูหัวดิ <laughs> แต่ขามันแข็งมากเลยนี่ ขาแข็งขาสวย
Ora sarà qua.
Che porte sei messo?
พี่มิกไม่เคยใช้เลยนะน่ะโอ้โหดู ไม่รู้เก็บไว้ตรงไหนด้วยไปหาใหญ่เลย มีดอันนั้นนะคะ มันเป็นของกุ๊กไก่ที่พี่มิกให้เป็นของขวัญ ตอนที่มีดเล่มนี้หาย มีดเล่มนี้เป็นมีดหาเห็ดเล่มแรกที่พ่อให้ เคยหายในป่า พอหายปุ๊บพี่มิกซื้ออันใหม่ให้ แล้วก็เจออันเก่าในป่านะคะ แล้วอันใหม่ก็หายอีก แล้วก็ไปเจออีกนะ คือโชคดีมาก กุ๊กไก่ก็เลยยกให้พี่มิกนะคะ มี2อัน พี่มิกก็ไม่เคยใช้เลยดีกว่า เข้าป่าก็ไม่เคยเอาเข้าไป เวลาเจอเห็ดที่แบบว่า ต้องใช้มีดงัดเนาะ ปกติอะ มันเก็บแบบปกติไม่ได้ เขาก็จะใช้ไม้เท้านะคะ จิ้มดินลงไปแล้วก็งัดขึ้นมาแทน
Dove era?
เจอเปล่า
L'ultimo sotto tutte le cose. Oh. Ah.
ว้ายตายแล้วตายแล้ว มัวแต่มองพี่มิกอะ Allora mettere fuori.
E infatti, te lo sicuro.
2วันรวมกันนี่พี่มิกได้เยอะกว่ากุ๊กไก่หน่อยนึงนะ ไม่หน่อยละมั้ง ได้แต่ดอกใหญ่ๆด้วยล่ะ พี่มิกดีใจมากเลย ตอน ที่กุ๊กไก่ได้นะคะ เขาไม่ได้ เขาได้2ดอก3ดอกเนี้ย พี่มิกแบบเสียใจมากเลย ไม่อยากเข้าป่าอีกเลย บอกว่าเห็ดมันไม่มีอีกแล้ว บอกมันจะไม่มีได้ยังไงในเมื่อฉันหาได้ แต่เธอหาไม่ได้ เธอก็บอกเห็ดไม่มี พอชวนไปอีกนะคะ เหมือนบังคับให้ไปเลยนะเมื่อวานเนี้ย โห แต่พอนางได้กลับมานะ ดีใจมาก วันนี้ชวนไปเองเลยนะ ใช้แป้งขัดเราได้ เห็ดเนี่ยเหมือนมันใกล้จะวายแล้วยังไงไม่รู้เลยอะบอกไม่ถูกเดาอารมณ์มันไม่ถูกเลยอะ ถ้าเกิดมันเริ่มวายแล้วนะคะ แสดงว่าปีนี้เห็ดออกน้อยมากนะ ออกน้อยเลยล่ะ ไม่ได้เทียบกับปีที่แล้วด้วยนะ เทียบกับปีอื่นๆที่ผ่านมานะคะ เพราะปีที่แล้วเคยบอกแล้วว่าเอามาเทียบกันไม่ได้นะ ปีที่แล้วมันออกเยอะผิดปกติเองนะคะ แต่ถ้าใครย้อนไปดู2ปีที่แล้วที่กุ๊กไก่ทำคลิปเก็บเห็ดเนาะ นี่เป็นปีแรกที่ทำ YouTube เนาะ ปีนั้นได้เยอะเลยนะ คือได้เยอะมาเรื่อยๆอ่ะ จนปีที่แล้วเยอะผิดปกติ ปีนี้เหมือนมันน้อยๆนะ หวังนะคะ ยังหวังอยู่ตราบใดที่เรายังไม่เจอเห็ดแต่ดำนะ เห็ดแต่ดำ เห็ดดำขาส้มเหรอ เราก็ยังหวังว่าเห็ดผึ้งจะออกนะคะ แต่ถ้าเห็ดแต่ดำมาเมื่อไหร่นะ เตรียม bye bye เห็ดผึ้งได้เลย
Comunque questo era il tuo, non era il mio, era il tuo anche questo.
หืม Lo so.
Poi tu ritrovassi quello nel bosco <laughs> che tu avevi perso.
Sì. Ti ho dato quello.
Oh, ma io
Ora è tua.
Oi, oi.
ไม่เหม็น
หอม อร่อย
ไปกินเข้าไป แสบปากสไตล์กระดกเข้าปากที่ริมฝีปากไหม้หมดอ่ะไม่กินหรอกของพวกนี้ เสียสุขภาพหมด ตายที่รักนั่งน่ารักเชียวนี่ให้คุณผู้ชมดู
Eh?
<laughs>
Mm? Che dici?
พี่มิกนั่งพับเพียบตัดขาเห็ด ไหนจิบวิสกี้ดิที่รัก
Mm?
Bevi un po' di whisky นั่งพับเพียบตัดขาเห็ดไป จิบวิสกี้ไป
Perché? หอม
<laughs> Oh, te mi fa ridere.
อร่อย No, io bevo e te tu ubriachi, com'è il discorso lì?
No, te mi fai ridere.
Ah.
<laughs> Con questa posizione, guarda come te metti sedere.
Mi fa male le caviglie. Perché chi è? Chi è?
น่ารักดี น่า รัก ค่ะ
Chi ha questa posizione?
น่ารัก
Ah, che io sbaglio qualcosa?
No น่ารักมากๆจ้า
Che è la posizione dei vecchi? Io non ho capito.
No, questa è la maniera thailandese. Hai visto quando siamo andati in tempio come abbiamo messo a sedere? Così.
Ma io di solito mi metto a sedere con questa maniera.
Chi?
Io.
È solo te. Ho detto.
Però quando sono davanti al monaco mi metto così, certo.
Mm, bravo.
È una forma anche di rispetto, di non puntare i piedi verso.
Certo.
No, certo, la cultura va rispettata, no?
Bravo.
Certo, mi sembra anche normale. Prima di andare in un posto. È come se tu vai nei paesi arabi che bisogna essere coperti, le gonne lunghe, le donne, queste cose qui.
Mm,
Prima di andarci bisognerebbe uno si informasse, perché paese che vai, usanza che trovi, no?
certo. พี่มิกนะ อย่าไปจุดนะ ติดแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวพูดไม่หยุดเลย
Ma è così.
ค่ะ พี่มีเขาประสบการณ์เยอะนะคะ เพราะว่าเขาไปมาหลายที่ทำงานหลายที่เที่ยวหลายที่ จ้ะพ่อจ๋า
Mm.
<laughs> โอ้ยอย่าทำอะไรเมียเลย อุ๊ย ตัดเยอะ มีดอันนี้นี่ ไม่ชอบเลยเนี่ยไม่ชอบ
Che?
Questo coltellino.
Questo?
Ma te dopo te lo fai con questo.
Certo, tieni.
Prova. Io credo.
Ma io c'ho la pattata, se no piglio la mia pattatina.
Sì, bravo, prendi quella tua.
Quella taglia, quella taglia davvero, eh.
Allora meglio, vai.
Questo non taglia mia, taglia.
Davvero.
No, poi taglia però, eh.
Non mi piace per nulla.
Però la pattata, però questo vedi è fatto un po'.
Quello tuo è più bellino.
No, quella pattata è la sarda, Dio, quella taglia,
Sì,
è alla lama
è molto bello. Sì.
abbastanza fina. Ma non c'è un discorso di bellino brutto, è un discorso di utilità. Cioè, funziona bene.
Bellino come funzionalità. Sto dicendo questo.
Ah, ok.
อี อี
<laughs>
หวานอยากช่วยได้อีกคนไหม
Man, se non tu sai che fare c'è da fare qui, eh. <laughs> No, grazie, diglielo, eh.
นี่ได้อีกแล้ว ดอกนี้งามมากเลย เดี๋ยวน้ำหวานจะมาช่วยคน น้ำหวานหาขนมกินเหรอลูก
แม่ไม่มีสนิมขึ้นเหรอ
ฮะ
เนี่ยสนิมขึ้นเลย
ไม่รู้ดิ ไม่ได้ใช้นานแล้วน่ะ อันนั้น เฮ้ย มาเอามีดอันนี้ดิ อ่ะ รับมีดไปคนหนึ่งแล้ว
Che fa, amore? Affilare il coltello.
Io voglio provare il mio coltello, ma sarà troppo grosso.
No, tuo coltello taglia, che vuoi affilare?
No, qui a tagliare funghi.
No, è troppo grosso, ma che sei matto, tu ti ci tagli un dito.
Cioè,
Poi vada, io lo taglia, io te lo dico.
davvero, lo so, lo so.
L'ho visto l'altra volta
อืม
e mi ci taglia io subito, eh.
อืม
Taglia più del mio, quello lì, eh. Eh,
พี่มิกซื้อมีดให้นะคะ
quello taglia,
เคยมีคุณผู้ชมบอกว่าให้เข้าป่าอะไรต้องพกมีดนะ
ma taglia.
ห้ามขาดมีดนะ แล้วพี่มิกก็เลยซื้อให้ ตอนแรกพี่มิกเอาของเก่าเขามาให้ตอนเขาเป็นเด็กอะ่ะ แล้วเขาเห็นแล้วเขาบอกโอ้แม่โอเคอะมันเด็กไปมันเล็กไปเขาซื้อให้ใหม่ ให้กุ๊กไก่เลือกเองนะ โหซื้อมาแบบสวยเลยแต่มันใหญ่ใหญ่สำหรับมีด พกนะคะ
È grosso, sì.
พี่มิกบอกถ้า
Infatti quello è più adatto a me che a te.
ไม่ให้ไม่ให้ พี่มิกเห็นแล้วอยากได้เลยอะ <laughs> แล้วพี่มิกเขาก็ซื้อของเขาอีกอันนึงมันอันเล็กกว่าของกุ๊กไก่นะ จะมาตัดขาเห็ดมันตัดไม่ได้เพราะว่าอันมันใหญ่เกินไปอะ เอาไว้เก็บผักป่า <laughs> ซื้อมีดเอาไว้เก็บผักป่าโดยเฉพาะ ได้แล้วดอกนี้ นี่ใช้แป้งกับแม่ได้นะ เอาถุงมือป่ะ
ไม่ต้อง
ยืมหน่อยแม่มาตัดตรงนี้ สามแรงแข็งขัน เห็ดหูหนูแม่ได้มาเท่านี้เองเก็บเห็ดหูหนูมาให้น้ำหวานใส่สุกี้อร่อยใช่ไหมลูก
อร่อยครับต้ม
Che codesti per far succhi?
ใช่อร่อย
Sono buoni?
ใช่ เดี๋ยวมันจะทยอยออกแล้วเนี่ย ดูนะคะนี่ใต้หมวก ไม่มีอะไรเหลือแล้ว แต่ว่ามันยังสะอาดขาแข็ง ไม่มีหนอนกิน
Oh, e uno bato ci può stare, oh, d'altra parte.
ที่มีหนอนเยอะๆเนี่ยจะทิ้งนะคะหนอนตัวใหญ่อ้วนมากเลยอะ ปกตินะเห็ดหน้านี้มันไม่ค่อยมีหนอนนะ
Oh, però tre ha visto, si fa alla svelta, eh.
เชฟตัว พี่มิกบอก3คนช่วยกันเสร็จเร็วเลย แน่นอนสิ
เสร็จเร็วอะไรทำแค่3 วัน
นี่ไงที่ใส่นี่ ตายดูฝีมือลูกนี่
<laughs>
ดูฝีมือลูกนะคะนี่โหใช้ได้เลยอะ
Diglielo amore. Oh, se non ti va bene tu lo rifinisci te,
ละเอียดเลยใช้ได้เลยดีกว่าป๊าอีก
che è troppo brava. Con questo fungo è come quello che l'ha trovato, è bello. <laughs>
ตะขี้โม้เอ้ย ตะขี้โม้ È vecchio. <laughs> พี่มิเขาบอกว่าเห็ดนี่สวยเหมือนคนหาเลย กูไก่บอกแก่เหมือนกันด้วย ดื้อดื้อ
<laughs> Questo è più brutto, vedi? Un po' mangiato. Poi buoni sono buoni uguali da mangiare, però anche per vederlo è più bellino, no?
Certo. ไม่ขายนะคะ รอบนี้นะ มีแต่สวยๆที่จะขายได้แต่ไม่ขายนะ เพราะว่าพี่มิกกลัวเห็ดจะหมดนะ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้กินนะคะ แช่ช่องฟรีซเอาไว้ ตู้แช่แข็งนะคะจำเป็นมากเลยนะ ที่นี่มีกันแทบทุกบ้านนะคะ ตู้ใหญ่ๆนะ เพราะว่าเอาไว้แช่ของที่แบบเอาไว้กินข้ามปีได้ เพราะมันมีฤดูหนาวนะคะ แล้วก็เวลามีของลดราคาอย่างเงี้ย เราก็จะไปซื้อมาแช่พวกปลาพวกอะไรเนี่ย ปลานะคะ ที่นี่จะราคาแพงนะ กุ้งหอยปูปลาพวกนี้ เวลามีลดราคานะคะ ก็จะไปซื้อมาใส่ตู้แช่แข็งเอาไว้ คนแก่ Dopo mi dai anche un bicchiere di acqua.
Sì.
Quella fresca.
Vuoi te, amore? Acqua?
Da frigo, eh?
Sì.
เห็ดรอบนี้นะคะ ถือว่าได้เยอะที่สุดในรอบปีนี้นะ ณ ตอนนี้นะคะเฮ้ยหวังว่าจะไม่นะ หวังว่าเดือนหน้ามันจะมีอีกนะคะ ถ้าเดือนหน้ามีเห็ดผึ้งออก มันจะต้องมีเยอะแน่นอน อย่าพึ่งให้หมดเลย ไม่อยากให้หมดเลยเนาะ เอาล่ะ เดี๋ยวจะตัดให้เสร็จนะคะ เหลืออยู่ไม่กี่ดอก เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เยอะมาก เย้
<laughs>
เก่งไหม
Sì, siamo divertiti, dai.